สวัสดีเด็กๆชั้นป สามทับห้านะคะ พบกันอีกครั้งใน รายวิชาคณิตศาสตร์สองนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ การบวกจำนวนนะคะ ที่มีการทดต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนวันนี้ก็จะเป็น หนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์นะคะ พร้อมกับดินสอยางลบนะคะ เตรียมมาได้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยว นำเสนอนะคะ PowerPoint นะคะ นิดนึง สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องสามารถบวกนะคะ หาผลบวก โดยการตั้งบวกที่มีการทดได้นะคะ เรามาดูนะคะ เนื้อหาในหนังสือเรียนนะคะ ที่หน้า สี่สิบหก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบวกโดยการตั้งบวก ซึ่งมันอาจจะมีการทด ที่มันจะต่อเนื่องกันมากขึ้นนะคะ อ่ะ ทบทวนนะคะ ในการหาผลบวกนะคะ เราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะ แล้วก็นำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน เริ่มบวกจากนะคะ หลักขวาสุดก็คือหลักหน่วยนะคะ ไปหลักสิบ ไปหลักร้อยนะคะ ไปหลักพัน แล้วก็หลักหมื่นตามลำดับนะคะอ่ะอย่างเช่นนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างในหนังสือเรียนที่หน้า สี่สิบหก นะคะ แปดหมื่นหกพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บวกกับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ ขั้นแรกก็คือเราเอาตัวเลขนะคะ เลขจำนวนแรกนะคะ หลักที่มากที่สุดคือหลักหมื่น เด็กๆก็เขียนตัวเลขลงไปให้ตรงหลักใช่ไหมคะ บวกกับจำนวนที่สองมีถึงหลักพันนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนแรกก็จะมาตกเขียนอยู่ที่หลักพัน หลักหมื่นไม่มี ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ต้องเขียนนะคะ และเริ่มจากการบวกหลักหน่วยใช่ไหมคะ อ่ะ หนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะคะ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดใช่ไหมคะ ได้สิบเอ็ดที่เราเคยเรียนไปช่วงที่แล้วคือเอาหลักข้างหลังใส่ตรงนี้นะคะ หนึ่งใส่ตรงนี้ หนึ่งตัวนี้ไปทดด้านหน้านะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาบวกหลักร้อยใช่ไหมคะ นี่ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า แต่บวกที่ทดไปอีกหนึ่งเป็นสิบ ใช่ไหมคะ เป็นสิบ มันจะ มีการทดต่อเนื่องไปนะคะ เอาเลขศูนย์มาตรงนี้ใช่ไหมคะ เลขหนึ่งไปทดไว้ด้านหน้านะคะ หลังจากนั้นก็บวกหลักพันนะคะ เด็กๆ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมคะ สิบเอ็ดบวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบสองนะคะ อ่ะ แล้วก็เลขสองเขียนไว้ตรงนี้นะคะ เลขหนึ่งไปทดด้านหน้าที่หลักหมื่นนะคะ ทดหลักทางซ้าย อ่ะ เพราะฉะนั้นหลักหมื่นก็จะเป็นแปดนะคะ บวกกับที่ทดไปอีกหนึ่งก็เป็นเก้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่ สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่าเขามีข้อแนะนำว่าอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แปด แปดหมื่นหกพัน เนี่ยประมาณ แปดหมื่น นะคะ อ่า ตรงนี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณ ห้าพัน นะคะ แปดหมื่น บวก ห้าพัน ก็จะน่าจะได้แบบ แปดหมื่นห้าพัน นะคะ ต้องมากกว่า แปดหมื่นห้าพัน ซึ่งคำตอบของเราก็ได้อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน แสดงว่าคำตอบของเราสมเหตุสมผลนะคะ ถ้าเด็กๆบวกคล่องแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเขียนข้างบนว่าอันนี้หลักอะไรนะคะ เราเขียนตัวเลขให้ตรงหลักแล้วเราก็บวกได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ลองดูนะคะ ด้านล่างนะคะ อ่า ในหนังสือเรียนหน้าสี่สิบหกเหมือนเดิมนะคะ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บวกกับ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบห้า นะคะ หลักแรกมีถึงหลักพัน เห็นไหมคะ ก็เขียนถึงหลักพันละ อ่า จำนวนที่สองนะคะ มีถึงหลักหมื่น ใช่ไหมคะ อ่า เสร็จแล้วก็บวก เจ็ดบวกห้าได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็ใส่สองตรงนี้นะคะ หนึ่งทดไปด้านหน้านะคะ อ่ะ ต่อไปมาบวกหลักสิบ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกที่ทดไปอีกหนึ่งก็เป็นแปด อันนี้ไม่มีการทด เราก็ไม่ต้องทดไปนะคะ แล้วก็เขียนเลขแปด เราจะทดเมื่อไหร่เมื่อคำตอบของหลักที่บวกนั้นเกินสิบ หรือตั้งแต่สิบขึ้นไปนะคะ อ่ะ ต่อไปบวกหลักร้อยใช่ไหมคะ หกบวกสี่นะคะ ปรากฏว่าได้สิบนะคะ มันสิบพอดีใช่ไหม เอาศูนย์เขียนตรงนี้นะคะ หนึ่งทดไปด้านหน้านะคะ อ่ะ ต่อไปบวกหลักพันนะคะ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด บวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็เป็นสิบสองใช่ไหมคะ อ่ะ สองเขียนตรงนี้ หนึ่งทดไปด้านหน้าที่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็จะเป็นหกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดนะคะ คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น เจ็ดหมื่นสองพันแปดสิบสอง นะคะ อ่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า นะคะ บวกกับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง อ่ะ เขียนเลขให้ตรงหลักนะคะ ทั้งสองจำนวนเป็นหลักหมื่นเหมือนกัน เขียนให้ตรงกันนะคะ และเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อน เก้าบวกสองเป็น สิบเอ็ด นะคะ เกิน สิบ ใช่ไหม อ่ะ หนึ่งตัวนี้ใส่ตรงนี้ หนึ่งตัวนี้ทดมาข้างหน้า ต่อไปนะคะ บวก หลักสิบ แปดบวกสี่เป็น สิบสอง บวกอีกหนึ่งก็เป็น สิบสาม ใช่ไหมคะ อ่ะ สามเขียนตรงนี้ หนึ่งทดไปด้านบนนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ หลักร้อย แปดบวกสามเป็น สิบเอ็ด บวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็เป็น สิบสอง ก็สองเขียนตรงนี้ หนึ่งขึ้นไปทดข้างบนนะคะ อ่ะ ต่อไป หลักพัน แปดบวกห้าเป็น สิบสาม บวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็ สิบสี่ ใช่ไหมคะ ก็สี่เขียนไว้ หนึ่งทดไปนะคะ ต่อไปหลักหมื่นนะคะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า บวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็เป็นหก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบอยู่ที่ หกหมื่นสี่ พันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ อย่าลืมว่าถ้าผลบวกหลักใดครบ สิบ หรือมากกว่า สิบ ให้ทดจำนวนที่ครบ สิบ ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายนะคะ เหมือนที่ทำ แต่ยังแต่หลักไหนที่มันไม่เกินนะคะ เราก็ไม่ต้องทดนะคะ อ่ะทีนี้ลองมาดูในแบบฝึกหัดที่หน้า สามสิบ นะคะอ่ะ หัวข้อแบบฝึกหัดที่ สองจุดสองจุดสอง การหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทดนะคะ เขามีโจทย์ให้เด็กๆอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ บวกกับ แปดพันหกร้อยห้าสิบสาม นะคะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อน เจ็ดบวกสาม นะคะ เป็น สิบ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ ศูนย์ เขียนไว้ หนึ่ง ทดไปด้าน หลักถัดไปนะคะ อ่ะ ต่อไปหลักสิบนะคะ เจ็ดบวกห้านะคะ เป็น สิบสอง บวกที่ทดไปอีกหนึ่งก็ สิบสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนเลข สาม นะคะ เอาเลขหนึ่งมาทด อีกด้านซ้ายมือนะคะ ต่อไปนะคะ หลักร้อย หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ด ที่ทดไปอีกหนึ่งก็ แปด นะคะ อันนี้ไม่เกิน ไม่ถึง สิบ เราก็ไม่มีการทดนะคะ อ่ะ ต่อไปหลักพัน เจ็ดบวกแปดเป็น สิบห้า นะคะ เอา ห้า เขียนไว้ หนึ่ง ทดไปด้านหน้า แล้วก็หลักหมื่นนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ได้ สอง นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ จะตอบ สองหมื่นห้าพัน นะคะ แปดร้อยสามสิบ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เราจะตอบเป็นเลขไทยนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ที่สอง อ่ะ สามบวกแปดนะคะ เริ่มที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ได้ สิบเอ็ด ใช่ไหม อ่ะ หนึ่ง ตัวหนึ่งเขียนไว้ อีกตัวหนึ่งทดไปด้านหน้า ต่อไปบวกหลักสิบ เจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง บวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็เป็น สิบสาม ใช่ไหมคะ อ่ะ เขียนเลขสามทดหนึ่งข้างหน้านะคะ อ่ะ หลักร้อย หกบวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ด ไม่เกินนะคะ ไม่เกิน สิบ ไม่ถึง สิบ ก็ไม่มีการทดนะคะ ต่อไป แปดบวกสองนะคะ เป็น สิบนะคะ สิบพอดีใส่ศูนย์นะคะ ทด หนึ่งนะคะ หลักหมื่น สี่บวกหนึ่งก็ได้ ห้า นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็คือ ห้าหมื่น เจ็ดร้อยนะคะ สามสิบเอ็ดนะคะ อ่ะ ข้อที่สองผ่านไปนะคะ จะเริ่มบวกไปแบบอย่างรวดเร็วแล้วนะคะ คิดว่าเด็กๆคงจะบวกได้คล่องแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ สามพันห้าร้อยสี่สิบแปด บวกกับ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยสอง นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ตัวตั้งเป็นถึงหลักพันนะคะ ตัวบวกนะคะ ถึงหลักหมื่นนะคะ อ่ะ เริ่มบวกนะคะ ที่หลักหน่วยก่อน แปดบวกสองนะคะ เป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อไปบวกหลักสิบได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะ สี่บวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้ห้านะคะ ต่อไปไม่มีการทดนะคะต่อไปหกบวกห้านะคะได้สิบเอ็ดใช่ไหมคะสิบเอ็ดคือใส่หนึ่งทดหนึ่งนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะตรงนี้นะคะหลักพันเก้าบวกสามบวกหนึ่งนะคะได้ สิบสามใช่ไหมก็ใส่สามทดหนึ่งแล้วก็หลักหมื่น สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็ตอบอยู่ที่ สี่หมื่นนะคะสามพัน หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะอ่ะต่อไปนะคะข้อที่สี่ เก้าพันหกร้อยสิบหก บวกกับ เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เริ่มบวกหลัก หน่วยก่อนหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะคะใส่หนึ่งทดหนึ่ง แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สิบนะคะใส่ศูนย์ทดหนึ่งอ่าต่อไปบวกหลักร้อยหกบวกสี่บวกหนึ่ง ค่ะได้สิบเอ็ดใช่ไหมอ่าใส่หนึ่งทดหนึ่งนะคะอ่า หลัก นะคะ บวกหนึ่งเป็น แปดนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบอยู่ที่นะคะ แปดหมื่นเก้าพันนะคะหนึ่งร้อย เอ็ด อ่าข้อสี่เรียบร้อยนะคะอ่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้า เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบ บวกกับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม อ่ะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยศูนย์บวกสามนะคะได้สามนะคะไม่ถึงสิบไม่มีการทดนะคะอ่ะ ต่อไปสี่บวกหก ได้สิบใช่ไหมคะอ่ะใส่ศูนย์ทดหนึ่งทดไปที่หลักร้อยด้านซ้ายนะคะอ่ะต่อไป หลักร้อยบวกกันเก้าบวกเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้สิบเจ็ดใช่ไหมคะอ่ะใส่เจ็ดทดหนึ่งทดไปข้างหน้านะคะ ต่อไปหลักพันแปดบวกห้าบวกหนึ่งนะคะจะได้ สิบสี่นะคะใส่สี่ทดหนึ่งนะคะสุดท้ายบวกหลักหมื่นเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้ เก้านะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็จะตอบ เก้าหมื่นสี่พัน นะคะ เจ็ดร้อยสามอ่า ต่อไปนะคะข้อที่หกนะคะข้อที่หกอ่ะ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บวกกับ สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบหก อ่ะเราบวกตรงนี้นะคะหลักหน่วยหกบวกสี่เป็นสิบนะคะใส่ศูนย์นะคะทดหนึ่ง บวกหลักสิบ เก้าบวกสองบวกหนึ่งนะคะเป็นสิบสองนะคะ ในสองทดหนึ่งนะคะเขียนเลขบวกให้ตรงหลักกันหลักร้อย เจ็ดบวกหกบวกหนึ่งนะคะเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามบวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็สิบสี่นะคะใส่สี่ทดหนึ่งต่อไปหลักพัน หกบวกห้าบวกหนึ่งนะคะ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็สิบสองค่ะใส่สองทด หนึ่งอ่าต่อไป หลักหมื่น สี่บวกสองบวกหนึ่งนะคะสี่บวกสองเป็นหก บวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็เจ็ดนะคะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็จะ ตอบอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะสี่ร้อย ยี่สิบนะคะอ่าอันนี้เขา โจทย์เขาตั้งเลขมาให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าต่อไปหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ หน้าสามสิบเอ็ดอ่าเราก็จะมานะคะ แสดงวิธีหาผลบวกข้อแรก หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม นะคะบวกกับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะเป็นเป็นเลขอ่าหลักพันทั้งสองจำนวนนะคะอ่าแล้วก็เริ่มบวกนะคะอ่า บวกหลักหน่วยนะคะสามบวกเก้านะคะสามบวกเก้าเป็นสิบสองใช่ไหมคะ ใส่สองทดหนึ่งนะคะต่อไปบวกหลักสิบ สี่บวกเจ็ดบวกหนึ่ง สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะคะบวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็สิบสองนะต่อไปหลักร้อยนะคะเจ็ดบวกสามบวกหนึ่ง เจ็ดบวกสามได้สิบบวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็สิบเอ็ด ใช่ไหมคะอ่าสุดท้ายหลักพัน หกบวกสองบวกหนึ่ง หกบวกสองเป็นแปดบวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็เป็นเก้าอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะก็คือ เก้าพัน นะคะหนึ่งร้อยนะคะ ยี่สิบสองนะคะ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง อ่าต่อไปข้อที่สองนะคะ ห้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด บวกกับ หกพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะคะ เป็นหลักพันคู่เหมือนกันนะคะอ่าแล้วก็ ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะอ่าเริ่มบวกจากหลักหน่วย เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่งอ่าต่อไปหลักสิบ สองบวกเก้านะคะเป็นสิบเอ็ดบวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็สิบสองนะใส่สองทดหนึ่งนะคะ หลักร้อยแปดบวกสามนะคะเป็นสิบเอ็ดเนาะ บวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็สิบสองนะคะใส่สองทดไปข้างหน้านะคะต่อไป หกบวกห้าบวกหนึ่ง หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็สิบสองไม่มีข้างหน้าไม่มีเลขที่จะมาบวกแล้วแล้วก็เขียนตัวเลขไว้ด้านหน้าเลยนะคะก็ได้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะสองร้อยนะคะยี่สิบ สามนะคะอ่าข้อสองเรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บวกกับ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นหลักหมื่นทั้งคู่นะคะบวกกันอ่า อ่าหลักหน่วยก่อนนะคะห้าบวกศูนย์นะคะได้ ห้านะคะไม่ไม่ถึงสิบก็ไม่มีการทด สี่บวกแปดนะคะได้ สิบสองใช่ไหมคะใส่สองทดหนึ่งไปนะคะต่อไปหลักร้อย เจ็ดบวกหก เป็นสิบสามนะคะบวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็เป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งไปทดไปที่หลักพันนะคะทดไปที่หลักทางซ้ายมือต่อไปหลักพันนะคะห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่บวกที่ทดไว้อีกหนึ่งก็สิบห้าใช่ไหมคะใส่ห้าทดไป ที่หลักหมื่นอันนี้บวกกันเลยนะคะหลักหมื่นสี่บวกสามบวกหนึ่งนะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดอีกหนึ่งก็แปดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็ ตอบอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อย ยี่สิบห้านะคะ อ่าข้อต่อไปนะคะข้อที่สี่ ห้าพัน ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบแปดนะคะบวกกับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบหกอ่า คิดว่าเด็กๆน่าจะเริ่มบวกกันคล่องแล้วนะคะบวกได้เลยนะคะ หลักหน่วยแปดบวกหกนะคะเป็นสิบสี่นะคะใส่สี่ทดหนึ่งอ่าต่อไปบวกหลักสิบ สองบวกสองบวกหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่บวกที่ทดไปอีกหนึ่งก็ห้าไม่เกินนะคะไม่เกินต่อไปหลักร้อยนะคะแปดบวกสี่นะคะเป็น สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง
ขอไป หาข้างหน้าเล่นกับลีลาได้ไหม
ต่อไป นะคะต่อไปนะคะ
ค่ะ
หกบวกเจ็ดนะคะเป็น สิบสามบวกที่ทดไปอีกหนึ่งก็สิบสี่ใช่ไหมคะใส่สี่ทดหนึ่งอ่ะ ต่อไปนะคะหลักหมื่นห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกที่ทดไปอีกหนึ่งก็เจ็ดอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันนะคะ สองร้อยห้าสิบ สี่นะคะอ่ะอีกสองข้อนะคะอ่ะ ข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้า หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะคะบวกกับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหกนะคะอ่ะ เริ่มบวกนะคะที่หลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยก่อนอ่ะ สี่บวกหกเป็นสิบนะคะใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะอ่ะหลักสิบ สามบวกหกนะคะเป็นเก้าบวกที่ทดไปอีกหนึ่งก็สิบนะคะศูนย์ทดหนึ่งอ่ะต่อไป แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าที่ทดอีกหนึ่งก็สิบก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งอีกนะคะ ต่อไปหลักพันแปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งอีกนะคะแปดเก้าสิบใช่ไหมอ่ะใส่ศูนย์ทดหนึ่งไปอีกนะคะ สุดท้ายหลักหมื่นหกบวกสามบวกหนึ่งนะคะหกบวกสามเป็นเก้าบวกอีกหนึ่งก็สิบไม่มีตัวทดแล้วก็ เขียน สิบไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้ ข้อนี้ก็ตอบอยู่ที่ หนึ่งแสนนะคะหนึ่งแสน อ่าข้อสุดท้ายนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บวกกับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะอ่า เหมือนเดิมนะคะเริ่มที่หลักหน่วยก่อนนะคะ เจ็ดบวกสามนะคะเป็นสิบเนาะใส่ศูนย์ทดหนึ่งอ่ะ เก้าบวกเก้าบวกหนึ่งนะคะเด็กๆอาจจะจับคู่บวกเก้าบวกหนึ่งตัวนี้เป็นสิบ
เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สิบบวกเก้าก็สิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่งแบบนี้อาจจะง่ายหน่อยนะคะ
น่าจะอัน ระวัง
ต่อไป
ก็ยัง
เก้าบวกหนึ่งตัวนี้ไปเลยนะคะเป็นสิบบวกเก้าก็สิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่งนะคะ
พี่อาคนอื่นเรียบร้อยละ เขายังเจ้า กินแล้วเจ้า
ต่อไปนะคะอันนี้เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกอีกเก้าก็สิบเก้าเหมือนกันใส่เก้าทดหนึ่งอ่า
แม่เจ้า มาเอาอัน ข้อมูลเรา
สุดท้ายนะคะเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเจ็ดแปดเก้าอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เก้าหมื่น
อันก็เลย
เก้าพันนะคะ
ใช่คือเราปีใหม่แล้วทีนี้น้องน้องสาวกด้กอกแล้วมีอันเดียวมันที่กล่องอันเดียวอ่ะพอดีมันจะกล่องอันปีปีนี้มันกล่องปี
เก้าร้อยเกาสิบ นะคะอ่าเรียบร้อยนะคะแบบฝึกหัดสองหน้าหน้าสามสิบกับหน้าสามสิบเอ็ด สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะในการที่หาผลบวก
ปีนี้เสีย
สองจำนวนโดยการตั้งบวกขั้นที่หนึ่งต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะแล้วนำหลักเดียวกันมาบวกกันเริ่มบวกจากหลักหน่วยขวาสุด
เอาข้อมูล อ๋อถ้าถ้าถ้าน้องมีหมาโอเคไหม มันเก็บมานี่ ไม่ คือตอนแรกคือเขาได้เลยละ อุ้ยที่ลงข้าวคือ ถ้าข้าวของ
ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหลักหมื่นนะคะถ้าผลบวกในหลักใดครบหรือว่ามากกว่าสิบให้ทดจำนวนที่ครบไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายมือนะคะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้
แต่คือ มันขึ้นมา เพราะว่ามันมาถามว่าประเดี๋ยวนี้กัน
ทดลองทำแบบฝึกหัด
มันต้องมี มันจะต้องมี
เรียบร้อยแล้วนะคะคิดว่าเด็กๆน่าจะบวกเลขนะคะได้
อ่าเปิดเอา เปิด
คล่องขึ้นนะคะ ก็เด็กๆก็อย่าไปอย่าลืมนะคะไป
เพราะว่าคน คนคน คนคน
ฝึกนะคะ ฝึก
คน
การบวกนะคะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปก็จะยังคงเป็นการบวกการบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทดอยู่นะคะก็เราพบกันใหม่นะคะใน ชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ